สุดยอดความประทับใจของสบู่เพราะ
อ่า
ผมเคยใช้ก้อนเดียวและก้อนแรกของโลกที่ท่านประธานบอกให้ใช้แล้ว
อ่า
happy มากคือแบบโอ้เดี๋ยวให้ท่านเล่าเองดีกว่าเออ
อ่าเคยบอกว่าสบู่ก้อนแรกของโลกมาแล้วครับ
ครับครับผม
สูตรแรกของโลก
ครับ
สูตรนวัตกรรมนี้สบู่ใครทำสบู่ออกมา ผมให้อีกสิบปียังตามลาชูเล่ไม่ทัน
อ๋อ
เพราะมันคือสบู่น้ำนมม้าหน้าเด็กนะครับ ดูนะครับดูนะครับ
ครับผม
นี่เขามอบมาเป็นของขวัญให้เรานะครับ
ฝั่งนี้ฮะฝั่งนี้อ่า
ยังมีถุงทำโฟมโฟมเหมือนกัน
ครับผม
นะครับแต่เส้นนะฮะริบบิ้นจะเป็นสีฟ้านะครับ
อ๋อใสเชีย
ก้อนจะเป็นสีฟ้าเห็นไหมครับ อ่านี่เห็นไหมครับ
อืม
ยิ่งไว้นานยิ่งใสใสเป็นกระจกเลยนะครับ
อืม
ใช้ตั้งแต่นะครับ หน้าสิวฝ้าแล้วฟอกอ่าเส้นผมได้
มาก
สิวที่ไปอยู่บนหนังศีรษะอาการคันรังแค เอาหายไปปิดทิ้ง ใช้รักแร้ขาหนีบขาเหน็บจุดซ่อนเร้นใช้แทนโรลออนได้เลย แล้วที่สำคัญที่สุดคือกลิ่นของเขาเนี่ยคืออสกัดมาจากกลิ่นของนะสารสกัดที่ดีที่สุดเกรดที่ระดับ
อืม ครับ ฮะ
premium grade
ครับ
กลิ่นน้ำหอมที่สูงสุดของฝรั่งเศส
รู้ไหมครับว่าฟองโฟมหนึ่งนุ่มหอมแล้วพอสัมผัสที่หน้าท่านรู้ไหมว่ามันรู้สึกว่าสะอาดมันละมุนแล้วก็หน้าคือหน้าใสโดยครั้งแรกที่ใช้เลยเพราะมันมีคำว่าพิโก้มิโก้ไม่พอครับเมื่อสักครู่นี้ท่านบอกว่าคือนาโนที่ว่าดีแล้วสิ่งที่มันเพิ่มเติมคือหนึ่งจากนาโนเป็นพิโก้สองมันมีคำว่าพาเซนต้ามันมีคำว่ากิก้าไว
อ่า นะ อ่า
จีพี
เห็นไหมฮะ
โฟร์ จี ยังคงยืนยืนพื้น
ยืนมีทุกตัว product ของลาชูเล่
ครับผมครับ
ผู้นำทางด้าน จี พี โฟร์ จี หรือสารสกัดที่ได้จากแพลงก์ตอนทะเล
ครับ
จี พี โฟร์ จี หรือแพลงก์ตอนทะเลเนี่ยหลายแบรนด์มีฮะดังๆทั่วโลกแต่ไม่ได้มีเทคโนโลยีที่ผ่านการผลิตแบบพิโก้
อื
ความเล็กความละเอียดของอนุพันธ์อนุภาคของเขาที่สารสกัดอยู่นี้
ม ครับ
ในการซึมผ่านเข้าไปนะตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งหน้าทั้งผมรักแร้ขาหนีบขาเหน็บใช้หน้าหน้าใส
มันอ่อนโยนจริงนะอ่อนโยนจริง
นะฮะ แล้วประสิทธิภาพจะเสริมฤทธิ์ของการล้างเช็ดหน้าเช็ดเครื่องสำอางเนี่ยได้นะครับรวดเร็วและได้อย่างสะอาดหมดจดอาพาซิต้ามันก็ได้จากน้ำนมม้า
ครับ ครับผม
นะน้ำมันม้า
ครับ
รกม้าสบู่น้ำนมม้ารกม้าหน้าเด็กกิ๊กก็ไว้คือกุหลาบเจ็ดสายพันธุ์นั่นเอง
ครับ ครับแต่เราไม่ได้ขายนะเพราะว่าจริงๆแล้วใช่ครับเพราะว่าทางทางฝรั่งเศสส่งมาเพียงแค่
เกิดเราใช่ไหมฮะตอนนี้เราไม่ขายนะครับ ครับ
สองพัน ก้อน
สองพันก้อนฮะ
แจกฟรีครับสำหรับคนที่ดูไลฟ์นี้หรือว่าดูย้อนหลังหรือว่าใครที่เข้ามาในในลาชูเล่หรือว่าเข้าไปสนใจสำหรับคนที่แชร์ไลฟ์บอกเลยว่าวันนี้ครับสำหรับเดือนกรกฎาคมวันที่หกกรกฎาคมวันนี้นะครับสบู่มาถึงปุ๊บเรามอบให้สำหรับ
นะ อ่า ใช่อ่า
partner ที่มีการสั่งซื้อสินค้านะครับที่มีการสั่งซื้อสินค้าทุกๆ ห้า พันห้าร้อย บาท ทุกๆ ห้าพันห้าร้อย บาท รับไปเลยครับ หนึ่ง ก้อน
ฟรี
ฟรีฮะ หนึ่ง ก้อนฟรีนะครับ รับไปเลย หนึ่ง ก้อนฟรี ถ้าซื้อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เอาไป สอง ก้อน
สองก้อน
และสิ่งสำคัญคือหลายๆคนที่เริ่มเปิดแฟรนไชส์ออนไลน์
อ่าเอาไปอีก
อ่าเอาไปอีกจริงๆนะแฟรนไชส์ออนไลน์คุณก็ได้รับของสนับสนุนมูลค่า
ก็ให้ไปแล้วนะ
ห้าเกือบ หกพัน บาทแล้ว
ใช่
แต่คนที่เป็นแฟรนไชส์ออนไลน์ เอาไปอีก สอง ก้อนจบข่าวฮะ เอ
สองก้อนเท่านั้นยังไม่พอคุณพี่เอกนะ
อ ครับยังไงฮะ
คนที่ซื้อในเดือนนี้เปิดบิลตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับเปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งก็ได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
อ่า แสดงว่าย้อนให้ทั้งเดือน
ย้อนให้เดือนที่
<laughs> สรุปอย่างนี้ครับ
อ่า
เดือนนี้ใครที่ซื้อมาตั้งแต่วันที่หนึ่งหรือกำลังจะสั่งซื้อ ห้าพันห้าร้อย บาทต่อบิลนะครับ รับไปเลยครับ พิโก้ Whitening Soap หกร้อย บาท ฟรีทันที